ศีลทำคนให้เป็นคน ทำมนุษย์ให้เป็นเทวดา คนไม่มีศีลก็เหมือนสัตว์ ทำอะไรไปตามกิเลสชักนำ กิเลสคือโลภโกรธหลง มันคอยชวนคนให้ทำผิดตลอดเวลา คนที่ไม่ได้ศึกษาธรรม ย่อมไม่รู้จักมัน หลงเชื่อมัน ทำตามมัน มันก็พาไปพบทุกข์ คนไม่รู้ก็คิดว่าเป็นความสุข รูป รส กลิ่น เสียง พอหลงตามไปแล้ว ทีหลังจึงรู้ว่ามันเป็นสุขปลอม มันเป็นสุขข้างนอก ตอนแรกๆสนุกสนาน นานไปได้ทุกข์ยาก ข้างในเป็นทุกข์ หนักๆเข้าตกนรกทั้งเป็น ตายแล้วก็ยังตกนรกอีก คนฉลาดต้องรีบเร่งศึกษาธรรม ท่านทั้งหลายเป็นนักศึกษา ศึกษาทางโลกมาแล้ว มาศึกษาธรรมะเสียบ้างเป็นการดี ถูกต้องขั้นแรกคือศีล ศีลห้านั่นแหละพอแล้ว ถือให้มันดีๆ มั่นคง ให้บริสุทธิ์พอแล้ว ท่านว่าถือตามฐานะ พวกท่านเป็นนักศึกษา ศีลห้าก็ดีแล้ว ถ้าใครถึงศีลแปดก็ยิ่งดี ถ้าทำได้ หลวงปู่ขาวอนาลโย เทศน์โปรดนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ที่วัดถ้ำคลองเพล ป.ศ. 2521